สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับส้มในช่วงอะราวน์ไทยแลนด์อีกครั้งนะคะ ถึงแม้จะเพิ่งผ่านพ้นวันแม่ไปหมาดๆแต่กลิ่นอายความรักและความผูกพันที่จะมอบให้แม่ก็ยังไม่จางหายไปค่ะ วันนี้เราก็เลยพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ซึ่งจุดหมายปลายทางแรกที่เราจะไปเที่ยวกันก็คือตลาดเช้าเชียงคำไปกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ การมาเดินเที่ยวตลาดยามเช้าของเชียงคำนับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการมาเที่ยวเพื่อสัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านเลยนะครับ บรรยากาศในตลาดเช้าเชียงคำถึงแม้ว่าจะดูเรียบง่าย แต่ก็มีของขายกันเยอะนะครับ ทั้งผักสดและอาหารพื้นเมืองต่างๆ เช่น ไส้อั่วยำหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่หวานสดต้ม ซึ่งเป็นอาหารที่ชาวเชียงคำนิยมรับประทานกันครับ นอกจากนี้ก็ยังมีของหวานให้ได้ลองซื้อทานกัน อย่างเช่น ข้าวต้มข้าวโพด หรือชาวเหนือเรียกกันว่าแอปข้าวโพดด้วยล่ะครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราอิ่มท้องเติมพลังที่ตลาดเช้าเชียงคำไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะพาไปไหว้พระที่วัดประจำชุมชนของชาวไทยใหญ่ที่วัดนันตารามกันบ้าง ที่ด้านในวัดจะมีความสวยงาม แล้วก็มีอะไรให้คุณผู้ชมได้เที่ยวชมกันบ้าง ตามมาดูด้านในเลยค่ะ
วัดนันตารามหรือวัดจองเหนือเป็นวัดประจำชุมชนของชาวไทยใหญ่ครับ ภายในวัดมีสิ่งที่น่าสนใจชวนให้นักท่องเที่ยวได้มาชมกันด้วยครับ นั่นก็คือวิหารไม้สักหลังนี้แหละครับ วิหารมีการสร้างด้วยไม้สักทั้งหลัง มีลักษณะรูปทรงแบบไทยใหญ่ครับ มีหน้าจั่วยกเป็นช่อชั้นลดหลั่นกันอย่างสวยงาม และมีการมุงหลังคาด้วยกระเบื้องไม้ เรียกกันว่าแป้นเกร็ดครับ ในวิหารนอกจากจะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่แกะสลักจากไม้สักทองทั้งต้น ซึ่งเป็นศิลปะแบบไทยใหญ่แล้วนะครับ บริเวณด้านหลังวิหารยังมีการจัดแสดงวัตถุโบราณ และข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ที่ชาวบ้านได้นำไปถวายให้แก่ทางวัด ซึ่งก็เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปชมกันได้นะครับออกจากวัดนันตาราม เราก็ไปเที่ยวที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยลื้อ ซึ่งตั้งอยู่ในวัดพระธาตุศพแวนกันต่อครับ ที่นี่นักท่องเที่ยวจะได้เรียนรู้และสัมผัสกับวิถีชีวิตจริง ในวัฒนธรรมความเป็นอยู่ต่างๆของชาวไทยลื้อได้อย่างเต็มที่เลยล่ะครับ ทั้งในด้านที่อยู่อาศัย วัฒนธรรมการแต่งกายต่างๆ และการประกอบอาชีพ โดยชาวบ้านเขาก็จะสาธิตการทอผ้าไทยลื้อให้เราได้ชมกันด้วยล่ะครับ นอกจากชาวไทยลื้อในอำเภอเชียงคำจะใช้กรรมวิธีการทอผ้าแบบดั้งเดิมแล้วบางกลุ่มก็ยังมีการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติด้วยนะครับทำให้ผืนผ้าของชาวไทยลื้อที่นี่มีสีสันผ้าสดสวยไม่ซ้ำแบบใครยังไงล่ะครับ นอกจากจะได้ชมวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชาวไทยลื้อแล้วเราก็ยังได้รู้ว่าที่นี่มีของดีที่น่าชมกันอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับนั่นก็คือต้นจามจุรีที่สวยที่สุดในประเทศไทยตั้งอยู่ที่นี่ด้วยล่ะครับต้นจามจุรีที่โน้มกิ่งเป็นพุ่มสวยงามต้นนี้ตั้งอยู่ในโรงเรียนอนุบาลเชียงคำมีอายุ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีแล้วล่ะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวอำเภอเชียงคำไม่ควรพลาดที่จะมาชมกันดูต้องบอกว่าเป็นต้นจามจุรีที่สวยงามมากๆเลยล่ะครับ ได้ชมสิ่งสวยๆงามๆที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของชาวไทยลื้อไปแล้วนะครับหากนักท่องเที่ยวอยากจะหาของกินของฝากแสนอร่อยของอำเภอเชียงคำแล้วล่ะก็ที่บ้านดอนชัยเขาก็มีการทำกะละแมสูตรไทยลื้อจำหน่ายให้นักท่องเที่ยวได้มาซื้อเป็นของฝากกันด้วยนะครับ ซึ่งกว่าจะมาเป็นกะละแมสูตรเฉพาะของชาวไทยลื้อที่เห็นเป็นเนื้อเนียนเหนียวนุ่มน่ารับประทานแบบนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าจะต้องกวนกะละแมใหม่สดทุกวันเลยล่ะครับและก็จะใช้ความหอมจากใบตองที่รีดจนแห้งมาห่อขนมทำให้กะละแมสูตรไทยลื้อของที่นี่มีเอกลักษณ์ชวนให้ซื้อหาเป็นของฝากให้กับคนที่บ้านหลายหลายห่อกันเลยทีเดียวล่ะครับ
คุณผู้ชมคะความสุขเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะยิ่งถ้าได้พาคุณแม่มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจพาไปตลาดกินอาหารพื้นเมืองแวะไปไหว้พระและชมวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของชาวบ้านแล้วนับเป็นการท่องเที่ยวที่ถือได้ว่าพิเศษสุดๆเลยล่ะค่ะขอให้คุณแม่ทุกๆท่านนะคะมีความสุขมากๆค่ะแล้วพบกับอะราวน์ไทยแลนด์ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เพราะโน่นก็พี่เรา เพราะโน่นก็ญาติเรา พูดจาภาษาเรา จะไปที่ไหนจะไกลไกล ก็อุ่นใจทั้งนั้น